ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະທາງ YouTube เฮาเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าว Theng คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาฟังเพลงใหม่เนาะเพลงใหม่ของ Youd Salavan โอ้สุดยอดเลยเพลงนี้เนาะก็บ่ทันได้เคยฟังดอกแต่ว่าสุดยอดก็เห็นเอ่อใน TikTok ดอกเนาะเพิ่นลงโอ้ก็สุดยอดเลยเพลงนี้ก็ให้ทะลุร้อยล้านวิวไวๆเนาะร้อยล้านวิวไวเนาะก่อนสิไปฟังก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะให้กับบ่าว Theng เนาะก็ขอขอบใจผู้ที่ติดตามมาก่อนแล้วก็ขอขอบใจคนกำลังติดตามเนาะขอบใจเด้อไปวันนี้ก็ไปฟังกันเลยเนาะชื่อเพลงนี้ก็ไม่โทษเธอ หรือว่าบ่โทษเจ้าเนาะไปไปฟังกันเลยเนาะไป
ทุกๆครั้งที่ฉันนั้นมองขึ้นไปบนขอบฟ้า ฉันก็เห็นแต่หน้าของเธอรู้ไหมไม่การดา คิดฮอดเธอนั้นเหลือเกินเมื่อนี้เลยโทรหา อยากเห็นหน้าของเจ้าตลอดเวลาอ้ายก็ฮู้ตัวดีว่าอ้ายเป็นได้แค่คนคั่นเวลา คงบ่มีปัญญาที่จะดึงให้เจ้าลงมาจากฟ้าย้อนเจ้าอยู่เทิงบนนั้นอยู่เคียงคู่เทวดา เจ้าคงบ่แนมลงมาให้เปลืองสายตา เจ้านางฟ้าอ้ายแค่หมาที่คอยนั่งแยงเหมือนแก้วตาอ้ายอยู่ดินเจ้าอยู่ฟ้าคงบ่มีวันเคียงคู่กัน จะต้องรอเป็นสิบปี คงบ่มีมื้อนั้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้ ไปจนชั่วนิรันดร์เพราะว่าดินนั้นกับฟ้ามันห่างกันเกินจะฝันในคนนี้ต้องยอมรับ เพราะมันเป็นเวรและกรรมนี่ความจริงไม่ใช่ฝันเราไม่มีวันได้คู่กัน เรายินดีด้วยกับเธอ ที่ได้เจอคนในฝันโอ้ที่เธอได้เจอคนในฝัน โอ้ที่เธอได้เจอคนในฝัน yeah และถ้าหากวันหนึ่งตัวเขานั้นทิ้งเธอไป อยากให้เธอลองมองมาที่ฉันจะได้ไหมเพราะฉันยังคงรอเธอ อยู่ตรงที่เดิมไม่ไปไหน และมันจะไม่มีใครมาทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป เพราะทั้งสี่ห้องใจฉันก็มอบให้เธอไปแล้วไง ก็เธอไม่ชอบให้ทำไง เธอไม่มีฉันอยู่ในใจ ฉันเองก็คงต้องทำใจ และต้องมองเธอเดินจากไป ฉันจะไม่โกรธเธอหรือโทษฟ้าและดิน เพราะในความเป็นจริงเธออยู่ฟ้าฉันอยู่ดิน ถึงฉันจะมีปีกบิน ฉันคงจะบินไม่ถึงเธอ ฉันทำได้เพียงแค่รอเธอ ฉันรอเธอมาแลเลียว ใจจริงฉันก็อยากจะลืมเธอแทบตาย นี่ตัวฉันแค่คิด ก็เหมือนหัวใจจะสลาย สมองกับใจฉัน มันสั่งให้รอเธอต่อไป ว่าต้องมีสักวัน วันที่ฟ้านั้นเป็นใจ คำว่ารักคำเดียวเท่านั้นที่มันทำให้ฉันไม่อยากไปไหน ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะอยู่ไกลสุดแสนไกล ฉันจะขอรอเธอที่เดิม แบบนี้ไม่ไปไหน โอ้แบบนี้ไม่ไปไหน แบบนี้ไม่ไปไหน Yeah, yeah. และถ้าหากวันหนึ่งตัวเขานั้นทิ้งเธอไป อยากให้เธอลองมองมาที่ฉันจะได้ไหม เพราะฉันยังคงรอเธอ อยู่ตรงที่เดิมไม่ไปไหน และมันจะไม่มีใครมาทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป เพราะทั้งสี่ห้องใจฉันก็มอบให้เธอไปแล้วไง ก็เธอไม่ชอบไม่ทำไง เธอไม่มีฉันอยู่ในใจ ฉันเองก็คงต้องทำใจ และต้องมองเธอเดินจากไป ฉันต้องมองเธอเดินจากไป ฉันต้องมองเธอเดินจากไป
ສຸດຍອດເລີຍເພງນີ້.